เปิดตัวอย่างเป็นทางการเป็นยังไงบ้างคะเลมาอยู่กับ
เออ
LOVEiS
ที่จริงก็เซ็นสัญญาเข้ามาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ แต่ว่าเลยรู้สึกว่าแบบเดี๋ยวเราประกาศทีเดียวดีกว่าแบบทำเพลงให้เสร็จเลยอะไรเงี้ยถือว่าเป็นโอกาสที่ดีด้วยจะได้ชวนพี่ๆไม่ได้ยินเนาะจะได้ชวนแบบพี่ๆมาทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกก็คือ plan ว่าจะมีประกาศเข้าค่ายก่อน แต่ว่าสุดท้ายรู้สึกว่าอุ้ยเดี๋ยวทีเดียวเลยดีกว่า จะได้มีเพลงใหม่ด้วยอะไรเงี้ยเพราะกำลังทำเพลง
อันนี้เป็นการชวนของพี่จิ๊บหรือว่าเราแบบยังไง
เออ
หรือว่ายังไงคะเป็นการคุยกันลักษณะไหน
ที่จริงอ่ะพี่จี๊บชวนเชื่อไหมว่าพี่จี๊บอะชวนปางตั้งแต่ปางยังแบบตอนอยู่ค่ายเก่า ซึ่งมันเป็นการทับซ้อนกันนิดหน่อยค่ะ ใช่
ไม่ได้เส้นสายใครใช่ไหมคะ
ไม่เลยค่ะ
เออหลายคนบอกเส้น
ไม่
ไม่เลย
สายหรือ
ไม่ไม่หมายความ
ไม่เลยแล้วก็อย่างที่
เปล่า
ว่าหมาย
บอกมีโอมีรู้มีโอกาสได้รู้จักพี่จี๊บอยู่แล้ว จากการไปเล่นเอ็ม
เออ
วี อะไรต่างๆ ก็เลยทำให้รู้สึกว่าแบบได้คุ้นเคยกับพี่เขาอยู่แล้วแล้วเหมือนพี่เขาก็จะแบบ คือเขาไม่ได้บังคับหรือไม่ได้จีบจนเราลำบากใจ แต่ว่าเขาก็เหมือนแบบ เออเขาอยากให้โอกาสนี้มากกว่าใช่
หมายความว่าพี่จิ๊บอะแบบสนใจอยากชวนเรามาอยู่ค่ายด้วยตั้งแต่ยังไม่หมดสัญญากับค่ายเก่า
หมายถึงว่าตั้งแต่ก่อนที่จะเลือก
ลักษณะอย่างนั้นไหม
อ่า
ที่จะเข้าค่ายใดค่ายหนึ่งเลยค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าตอนนั้นมีการตกตกลงกับอีกค่ายหนึ่งไปแล้วใช่
อ่า
เราก็รู้สึกว่าเราต้องให้เกียรติคนที่เรารับปากไปแล้วด้วยอะไรเงี้ยก็เลยบอกพี่จิ๊บอยากบอกพี่จิ๊บเลยจำได้พิมพ์
อ่า
ดี เอ็ม หาพี่จิ๊บว่าพี่จิ๊บหนูมีค่ายแล้วค่ะ
เออ
แล้วพี่จิ๊บว่าไงตอนนั้น
พี่จิ๊บบอกไม่เป็นไรเลยพี่จิ๊บบอกไม่เป็นไรเลยแบบยินดีด้วยมากๆ
สตันไปเลยปะ
ไม่ว่าอยู่ค่ายไหนคนที่เป็นศิลปินน่ะ ก็ได้ทำผลงานดีๆออกมาเหมือนกันใช่
เออ
เราได้ถามพี่จิ๊บไหมว่าทำไมพี่จิ๊บถึงได้แบบหุยพี่ปักใจกับปรางเลยนะเนี่ยพี่จิ๊บอะ
เออ
คือปังว่ามันเป็นโอกาสต่างๆ ที่มีโอกาสได้เจอพี่จี๊บอยู่เรื่อยๆด้วยหมายถึงว่าไปดูคอนเสิร์ตนนท์อะไรแบบเนี้ยก็มีโอกาสได้เจออะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเหมือนแบบรู้สึกว่าแบบเออเขาก็มองเห็นพัฒนาการเราด้วยหมายถึงว่าพี่จี๊บก็ follow ผลงานของปางด้วยอะไรอย่างเงี้ยเท่าที่ฟังอะนะคะเขาก็เลยเหมือนแบบเออพอเรารู้ว่าวันหนึ่งเราจะออกแบบหมายถึงว่าหมดสัญญากับค่ายเก่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนั้นน่ะก็คือตัดสินใจว่าแบบจะดูแลตัวเองนะคะเพราะว่าเรายังรู้สึกว่าเรายังไม่มั่นใจใน direction ของเราเลยอะไรอย่างเงี้ย
พอหมดสัญญาปุ๊บทุกอย่างก็เลยแบบลงล็อกเลยใช่ไหมคะ
เออลงตัว
ใช่ก็มีคุยจริงๆมีคุยกับใครหลาย ๆ คนค่ะ พี่จี๊บก็เป็นหนึ่งในนั้นเฉยๆใช่
แสดงว่ามีหลายค่ายจีบเรา
ใช่ใช่ก็คือเหมือนมีคนหลายคนเข้ามาติดต่อ แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเรายังเราอยากเจอคนที่หนูอายุเยอะแล้ว <laughs> หนูเลยอยากเจอคนที่เขารู้รู้สึกว่าเขา match กับเราจริง ๆ เป็นการทำงานที่เข้ากันได้มาก ๆ จริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยการที่เราจะเซ็นสัญญากับใครเพราะว่าเซ็นทีนึงมันก็ใช้เวลาเนอะแล้วมันก็เหมือนกับว่าเราไม่อยากให้เขาแบบมาลงทุนกับเราโดยที่เราเองก็ยังไม่รู้ direction อะไรอย่างเงี้ยใช่
ปาปางเซ็นกี่ปีคะกับ LOVEiS อ๋อ
เซ็นสองปีค่ะสองปี
อ่า
เป็นสองปี บนบนข้อตกลงยังไงกันบ้างแบบมีซิงเกิลกี่เพลงหรือว่าแบบรับยังไงบ้าง
ที่จริงเป็นเป็นสัญญาที่สบายๆมากๆเลยค่ะ
รับงานยังไงบ้าง
พี่จี๊บก็แล้วแต่เราเลยอยากทำกี่เพลงอะไรยังไงก็ลองคุยกันดูค่ะ
อ่า
อันนี้เซ็นแค่เรื่องเพลงใช่ไหมเรื่องอื่นปางก็ดูแลตัวเอง
เซ็นแค่เรื่องเพลงอย่างเดียวค่ะอย่างอื่นหนูยังดูแลตัวเองอยู่
อ่า
อ่าอย่างเพลงแรกที่เปิดตัวไปชื่อเพลง
กับเออ
เออ
อยู่จนกว่าจะทนไม่ไหวค่ะ
เออ
เห็นบอกว่าได้ เขาเรียกอะไรนะเขียนจากเนื้อเรื่องตัวเองด้วยเหรอ
มีแพ้
ใช่ค่ะ จริงๆปังอาจจะไม่ได้อยากแตะเรื่องนี้มากแต่สุดท้ายอะคนก็ต้องคิดอยู่แล้วว่าปังเขียนมาจากเรื่องของปรางเอง
อ่า ค่ะ
แต่อย่างที่ปังบอกปังไม่ได้อยากให้มันไปมีผลกระทบกับใครหรอกค่ะ เพราะว่าจริงๆมันก็มาจากส่วนหนึ่งของความรู้สึกปังนี่แหละ
อ่า
ที่วันหนึ่งเรารู้สึกติดอยู่ในความสัมพันธ์ ที่มันอยู่ในช่วงที่มันสับสนละมันไม่ มันไม่ไม่รู้ว่าจะไปทางไหน
อ่า
มันไม่ได้มีความสุข แต่ว่ามันก็ยังไม่พร้อมไปหรือยังไม่กล้าไปหรือมีอะไรอีกหลาย ๆ อย่างที่เรายังรู้สึกว่าเราตัดสินใจถูกต้องแล้วหรือยัง แล้วทีนี้ก็มีโอกาสได้เจอเพื่อนหรือใครหลาย ๆ คนที่เขา หลังจากที่เรา move on ออกมาแล้วนะคะ แล้วก็เจอคนหลายคนมากเลยเป็นปัญหานี้เหมือนกัน ปังเลยรู้สึกว่าเพลงนี้แหละ น่าจะแทนใจใครได้หลาย ๆ คน
อ่า
ใช่แล้วก็เลยรู้สึกว่าแล้วการที่ทุกคนน่ะ รับรู้แหละ คนทั่วประเทศรับรู้ว่าหนูเคยผ่านอะไรมาบ้าง
อ่า
ถ้าหนูมีโอกาสได้บอกเล่าเรื่องราวเนี้ย หนูเชื่อว่าคนน่าจะเข้าใจ แล้วหนูแค่อยากให้คนเข้าใจว่า
อ่า
หนูเข้าใจเหมือนกัน หนูผ่านมันมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย โดยที่ไม่ได้อยากไปแตะต้องใครขนาดนั้น
มันเป็นมุมกลับใจของเราด้วยหรือเปล่า เพราะว่าจริงๆความรักมันมีหลายมุมมอง
เออ
มันมีหลายมุมอะเนาะแต่เราเลือกหยิบมุมนี้มาเพราะเป็นเพราะมันฝังใจเราไหมคะปาง
เออ
จริง ๆ มันอาจจะเป็นเรื่องที่อย่างที่บอกค่ะ ด้วยความที่เราเป็นนักแสดงแล้วเราต้องมาตอบคำถามหน้าสื่อเยอะๆอะ หนู ไม่คิดเหมือนกันว่าวันนี้หนูจะมีเพลงนี้ออกมา เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องที่เซนซิทีฟ เพราะว่าจริงๆ ถ้าเป็นศิลปินคนอื่นร้องก็อาจจะไม่มีใครทราบ แต่พอเป็นเราร้องคนก็จะแบบไปตามว่า เอ้ย เป็นเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
เออ เออ
แต่ก็นั่นแหละค่ะ อย่างที่บางบอกบางมองเห็นข้อดีของมันมากกว่า บางอยาก ปล่อยเรื่องราวพวกนี้ออกมา โดยที่ไม่ได้ไปกระทบใคร แต่ว่าคาดหวังให้คนหันกลับมารักตัวเองมากขึ้นมากกว่า
มันยังมีเรื่องราวอะไรที่ปางยังยังอยู่ในใจและยังไม่ได้ถ่ายทอดออกมาไหมยังมี
แต่ทำใจ ค้างคาค้างคา ค้างคาในใจ
เออเผื่อจะได้มีซิงเกิลต่อไป
หัวเราะ ยังไง
มันอาจจะเออ
ก็อาจจะเป็นเพลงสองเพลงสามก็ได้
เออแสดงว่าเขียนไว้แล้ว
เออแสดงว่า
เก็บไปแล้ว
เป็นแบบภาคต่อต่อต่อ
<laughs>
ใช่จริงๆแบบก็ปังรู้สึกว่า การมาเป็นศิลปินเนี่ยปังอยากถ่ายทอดเรื่องราวของตัวเองแหละ แต่สุดท้ายแล้ว วันหนึ่งเรื่องราวของปังมันก็ต้องหมดไปปังก็คงต้องถ่ายทอดเรื่องราวของใครหลาย ๆ คนด้วย ไม่อยากให้มองว่าเป็นเรื่องราวของปังคนเดียว
อดีตเรื่องราวในอดีตไปแล้วเรื่องราวในปัจจุบันบ้างอ่ะ
ในปัจจุบันก็อยากเขียนถึงจริงๆที่ผ่านมาก็เขียนถึงค่อนข้างบ่อย
เออ
แล้วก็แต่ตอนเนี้ยพอเรามาอยู่ Under Love It อะปังก็อยากทำให้มันเป็นความรู้สึกที่ไม่ใช่ของปังคนเดียว
อ่า
อยากเป็นอะไรที่มันไป touching ใครหลาย ๆ คนได้มากขึ้น เมื่อก่อนปังอาจจะทำเพลงที่บอกเล่าเรื่องราวของตัวเองแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ตอนนี้อย่างเพลงเนี้ยปังอย่างที่ปังบอกมันไม่ใช่มันเป็นเรื่องราวของปังด้วยจริง แต่ว่ามัน touching คนร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน
ก็ไม่คนคนปัจจุบันเนี่ยโอบเนี่ยเขาไม่ได้อะไรใช่ไหมเขาไม่งอนใช่ไหมว่า
เออ
โอ้ยไม่เลย
หยิบเรื่องราวแบบ
จริงๆเขาอยู่ในทุกๆขั้นตอนและกระบวนการเขาได้ฟังหมดทุกอย่างปังบอกเล่าเรื่องราวในชีวิตปังแทบทุกวันนะคะปังคุยกับเขาทุกวัน
อดีตมา และมาแต่งเป็นเพลง
แล้วจริงๆปังว่าเขาเป็นคนโอเคแล้วเขาก็เข้าใจทุกส่วนของความรู้สึกเลยนะคะเพราะจริงๆแล้วการที่ปังเขียนเพลงนี้ขึ้นมา มันไม่ใช่ความรู้สึกที่ปังยังคิดถึงเลยค่ะแต่เป็นความรู้สึกที่ปัง move on ออกมาแล้วด้วยซ้ำใช่แต่แค่อยากบอกเล่าเรื่องราวตรงนั้นว่า
อ่า
เพราะอะไรคนเราไม่มีความสุขใน relationship แต่ทำไมถึงออกมาไม่ได้เพราะว่าเป็นคำถามที่คำถามที่ใครหลายคนก็อยากได้คำตอบเหมือนกันนะว่า
ทุกคนเจอ
เออ
ก็ไม่มีความสุขทำไมไม่ออกมาเหมือนเพื่อนเราอย่างเงี้ยรู้สึกโอ้โหความสัมพันธ์แย่มาก แต่ก็ไม่เลิกกันสักที
เออ
ฟังว่าตรงนี้มันเป็นเรื่องพอยที่ใหญ่กว่า
เตรียมใจเรื่องดราม่าไหมว่าแบบเอ้ยปางไปแตะเรื่องความรักคนแบบ
เออ ใช
ใช่
อดี่ตอีกแล้วอะไรแบบนี้
คือจริงๆแล้วอ่ะโอ้ก็เลยรู้สึกว่าก็ก็ยังดีค่ะที่เพลงมันออกเดือนนี้ไม่ใช่เดือนที่แล้ว เลยเราเราไม่อยากไปแตะต้องอะไรคนอื่นนะเรารู้สึกว่าเราทำงานศิลปะของเราอะแล้วเราก็แบบ
เออ
เออ แต่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้อะในชีวิตหนูหนูเจอดราม่าเยอะมาก
เออ
แล้วหนูก็ไม่อยากให้เอาแบบให้คนอื่นมาผูกกับดราม่าของหนูอะไรอย่างเงี้ย
เพราะจังหวะมันก็ไม่ได้ถึงกับทิ้งห่างกันมากไงเดี๋ยวแบบกลัวคนจะโยงไหม
ค่ะ เออ
ซึ่งจริงๆเพลงนี้ถูกเขียนมาแบบโอ้โหสามสี่เดือนที่แล้วแล้วอะค่ะ
ปาง
ใช่
แต่ท้ายที่สุดถ้าสมมติมีแบบออกมาคนโยงออกมาอะไรอย่างเงี้ยพี่ฟังเรา
แต่ก็ ดราม่าออกมา
ก
ทำยังไง
็ ก็หวังว่า message ที่บางพยายามส่งไปคนจะเข้าใจว่าเราอยากอยากอยากให้คนหันกลับมารักตัวเองมากกว่าที่เราจะ บอกเล่าเรื่องราวแย่ๆแล้วกัน
แล้วหนึ่งให้เคลียร์ไอ้ให้แพทวงเคลียร์แต่งให้ใช่ไหมทำไมเลือกคุณแพท
ใช่ซึ่งพี่แพทอะเป็นคนที่ปางอยากร่วมงานด้วยมานานมากๆแล้ว เราโชคดีตรงที่พี่ดาโน่เป็นโปรดิวเซอร์แล้วเขาเคยร่วมงานกับพี่แพท เพราะฉะนั้นมันเป็นการ connect กันที่ง่ายขึ้น แล้วพี่แพทได้ฟังเรื่องราวพี่แพทก็ สามารถเขียนออกมาได้ว่าพี่แพทเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอพี่แพทแต่งแล้วคือแบบเราถูกใจเลยไหมคะ
ถูกใจไม่แก้เลยสักคำ
เออ
ใช่เพราะจริงๆนั่งคุยกับพี่แพทอยู่สองชั่วโมงอย่างที่พี่แพทบอกค่ะ เป็นการเปลือยร่างกายหากัน เป็นการเจอกันครั้งแรกแต่ปางต้องเล่าเรื่องชีวิตปางทั้งหมดให้พี่แพทฟัง หมายถึงว่าความรู้สึกตอนนั้นรู้สึกอะไรอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณพี่แพทมากๆที่เข้าใจความละเอียด ความความรู้สึกที่มันละเอียดอ่อนของปางมากๆอะ
เพราะเพลงของพี่แพทเขาก็แนวแนวแนวนี้มากกว่าอยู่
ใช่ แต่ว่าก็พยายามบอกว่าจริงๆแล้วจุดประสงค์ของเราคืออะไรด้วยนะคะ ก็บอกพี่แพทไปว่าแบบอยากให้ถึงแม้ในเพลงเนี่ยมันจะดูเศร้าแล้วก็ยัง move on ไม่ได้ แต่สุดท้ายปังอยากให้คนฟังอะฟังเสร็จแล้วกลับมาทบทวนตัวเองมากกว่าที่จะ ไปกล่าวหาว่าใคร
อย่างโอบฟังแล้วบอกว่าไงบ้างมี feedback ไงบ้างจาก
เขาบอ
เออ
โอบ
กว่าดีมาก
เอ
จ้ริงๆนะเอาจริงๆฟังว่าทุกคนผ่านเรื่องราวแย่ๆในในชีวิตมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักอะไรเราฟังก็เชื่อว่ามัน
ย
touching มันมันไม่ได้เกี่ยวค่ะฟังว่าเขาเข้าใจ
โอบเขาชมว่าไงบ้างเขารีวิวว่าไงบ้างเพลงเนี้ย
เออ
เขา sup support สุดสุดตัวอย่างเงี้ยหรอ
เออ
support หมดแหละอะไรก็อย่างเมื่อกี้เขาก็ให้กำลังใจเยอะหมายถึงว่าเขารู้ว่าปังตื่นเต้นมากๆเลยนะปังตื่นเต้นมากๆเวลาปังทำอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าปังมีแรงกดดันเยอะในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเขารู้แล้วเขาก็รับรู้มาตลอดว่าเวลาเราเจอดราม่าหรืออะไรอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกแบบเสียใจมากๆเออแล้วเขาก็เลยเหมือนแบบพยายามลุ้นแล้วก็ให้กำลังใจอยู่เสมอ แล้ววันนี้แบบ หนูก็ ดีใจที่มันเกิดขึ้น
การมาอยู่ค่ายเดียวกันมันเป็นความอุ่นใจหรือยังไงคะ
เออ
มันเป็นความอุ่นใจเหมือนกันนะ เพราะว่าเราไปทำงานที่เดียวกัน
เอา
เอ้
บางทีเราก็ไปทำงานพร้อมกัน
ย
เออ
โอ้ย
feel นี้
แล้วนี่จะอยู่ยังไง
เออแล้วพวกพี่จะอยู่ยังไงฟังพูดแบบเนี้ย
เราเออเขาไปนั่งดูเราซ้อมในห้องแบบอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ ย
แล้วแล้วคนในค่ายเขาว่ายังไงบ้างว่าเห็น
อันนี้คือ
เออ
เออ
เออเล่าให้
ก็ถ้าเห็นหนูก็ต้องถามว่าโอบไม่มาหรอก
อ๋อ
เออ
อันนี้คือการอันนี้คือการโปรโมทเพลงไม่ได้ขิงไม่ได้อะไรเนาะ
พี่จิ๊บ confirm เพลงคู่หรือยัง เออ
โปรโมทเพลงเศร้าด้วย
เออ
เพลง
จะฝากเพลงเขาด้วยกันเขาก็เพิ่งปล่อยไปเพลงเขาก็
เออ
เออ
น่ารัก
อ่า
In Love
อย่างนี้ก็เพลงคู่ก็ได้ฟังแน่นอน
เออ เพลงคู่
เดี๋ยวต้องลองถามพี่จี๊บแล้วก็พี่โน่ดูนะคะ
เออ
เออแล้วเรา
ว่า
เออ
อยากทำไหมคะ
สนใจไหมแต่อยากอยาก
อยากทำไหม
เราอยากทำไหม
ทำหมดอยู่แล้ว จริงๆบางอยากทำงานกับเขาอีกเยอะมากๆค่ะ
เออ
นอกจากคือทุกวันนี้เป็นได้แค่ที่ปรึกษา
เออ
<laughs> เป็นได้แค่ที่ปรึกษาเราก็เราก็ไม่รู้ด้วยว่าความเห็นเรามันถูกต้องมากน้อยแค่ไหนแต่เราก็พูดด้วยความจริงใจไปทั้งหมดเลย
แต่ว่ามีโอกาสเป็นไปได้ใช่ไหมในอนาคต ออกซิงเกิลคู่กัน
นี่ไงเดี๋ยวเขียนหัวข่าวให้เลย
เออ
อ่า
อ่ะว่าพลาด
เออ
ว่า
เลยว่า
มา
จี๊บ Love is เล็งเขียนเพลงคู่ให้โอบปาง
อ่า
อ่า
เออ
โอเคนะ
ก็คือมีคนเป่าผมให้แล้วแต่ว่าไม่ต้องให้แล้ว
เออ
พี่จี๊บตลกมากเลยอ่ะ
มีแอบกระ มีแอบกระซิบบอกพี่จิ๊บหรือยัง ว่าแบบขอเพลงคู่
คือพี่จี๊บรับรู้หมดทุกอย่าง แต่ว่าสุดท้ายพี่จี๊บเป็นผู้บริหารที่ชิลมากๆก็คือต้องอยู่ที่โอกาสต่างๆด้วยค่ะ
อ่า
เอออ่ะกับ
แล้วถ้าเป็นเพลงคู่เรามองว่าแบบเนื้อหาเราจะหยิบแบบไหนมาเล่า
เออ
มันน่าจะต้องเป็นแบบไหน
<laughs> ก็ต้อง in love สิคะ
เออ
อ้า พวกเราอยู่กันไม่ได้แล้ว
คนโสดไม่ได้ละตรงนี้
จะบ้า อยู่ชั้นห้าด้วยสิ
คนโสดแย่เลย
ก็ต้อง in love อยู่แล้ว
เออ
เออ
เออเป็นเรียกว่าอันนี้เป็นตัวแทนแบบอยากให้คนรักตัวเอง อันนั้นก็คืออยากให้คนรักแฟนค่ะ
อ่า
เออรักแฟนเหมือนที่เรารักแฟนเหมือน
อ่า
รักแฟนเหมือนที่แฟนรักเราแล้วเราก็รักแฟนเรา
กัน เออ
ไอ
ก็จะเป็นเพลงรักที่แบบว่าฟังไปแล้วก็แบบไอ้นี่ไปใช่ไหมเขินไป
อ่ะเดี๋ยวทำเดี๋ยวทำเดี๋ยวทำ
อ่า
เฮ้ย
ถามถึงมีมพี่จิ๊บ
<laughs> ตลกจริง
เรื่องแบบเออ
ๆ นะ คือตั้งแต่เรื่องไอ้ที่เป่าผมแล้วเป็นมีมแล้วอะหมายถึงว่าที่บอกว่าคือหนูไม่ได้จะอวดจริง
เออ
ๆ แต่ว่าหนูพูดแบบธรรมชาติว่า
เออ
คือไม่อยากไปออกกำลังกาย เพราะว่าเรามีผมอันหนานุ่ม
อ่
อ่
แต่เขาก็บ
า
า
อกว่าเขาจะช่วยเป่าให้เอง ซึ่งมันมันแค่เล่าเรื่องจริงเฉยๆอะ
เออ
ซึ่งเขาพูดอย่างนั้นกับเราจริงๆแล้วปังก็พูดออกไปแล้วกลายเป็นว่าทุกคนรู้สึกว่า โอ้โหอวดมากอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ตั้งใจจะอวดผมค่ะ ไม่ได้อวดแฟน
ไม่เพราะว่าแบบทุกคนเขาก็แซวไง
เออ
ใช่ แต่ว่ามันก็คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นนั่นแหละ
เออ กว่าเดิมกว่าเดิม
เอาอวดอีก
กว่าเดิม
กว่าเดิม
คนรอบข้างเขามีแบบคนบอกไหมโอ้ยแบบหวานเออหมันอะไร
เออ
เออ
อย่างเงี้ย
ก็มีเซลอยู่ตลอด แต่เรารู้สึกว่าเราทำแล้วเราก็ทำอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยไม่ได้เขินมาก
เออ
นอกจากเรื่องผมแล้วเขาดูแลเรื่องอะไรอีก
เออ
ก็คงดูแลเรื่องชีวิตอะไรเงี้ย คือปางเป็นคนแบบ ไม่ค่อยมีระเบียบในชีวิต แต่เขาจะระเบียบจัดมากๆกว่าปางมากๆเลยค่ะ
เพราะว่าอยากให้อวดอีกอ่ะมีเรื่องไหนอวดอีก
เออมีเรื่องไหนที่แบบอยากอวดอยาก represent ให้ทุกคนฟัง
เล่าสิ เล่าสิ
เขาจัดกระเป๋าเดินทางให้หนูด้วย
อยู่ไม่ได้แล้ว
อยู่อยู่ยังไงฝั่งนั้นอยู่ยังไง
อยู่ยังไงอะ ยังไงดีอะ ยังไงดีล่ะเราอะยังไงดีล่ะ
คือเขาเลือกเสื้อผ้าใส่ให้เลยเหรอว่าจะใส่อะไรยังไงวันไหน
แล้วนักข่าวยังไงดีอะ
ไม่คือเรามีปัญหากับการไปได้แต่กลับไม่ค่อยได้
อะไรอย่างเงี้ย อ่
อ๋
ใช่ของมันเยอะ
า
อ
เขาก็เลยบอกมานี่เดี๋ยวฉันทำให้เองเขาก็ จัดดีกว่าบางจัดมาอีกอ่ะ
เออแล้วตอนนั้นเราทำอะไรอยู่
เราเราก็ปล่อยเขาจัดไป
เออ
ไม่แต่บางจะบอกว่าฉันก็จะพูดกับเขาว่าเธอตลอดชีวิตมาฉันทำเองได้หมดเลยนะ
เออ
เธอกำลังจะทำให้ฉันดูแย่และดูเป็นคนพิการแล้ว
เออ
อีกนิดเดียวคนพิการแล้วเหรอ
ใช่คือแบบจะบอกเสมอว่าเราทำได้แต่เขาบอกว่ารู้ว่าทำได้แต่อยากทำให้
เฮ้ยเขาแบบ
พอแล้ว
เขาแบบ feel พ่อบ้านมากเลยอ่ะปาง
เออพ่อบ้าน
ก็จริงเขาแบบซักผ้าด้วยอ่ะ
feel พ่อบ้านมากเลย
ซักผ้าด้วยถ้าเสื้อตัวไหนแพงๆของเราเลอะเขาจะหยิบไปซักให้เราทันที
เราพอไหม เราไม่ไหวแล้วอ่ะ
อยู่ยังไงอ่ะ
อยากได้
พอเถอะ
เออ แบบเราแล้วพอพอพอเขาทำแบบนี้ให้เรารู้สึกยังไงบ้าง
เออ
รู้สึกดีใจอย่างที่หนูบอกเสมอเป็นหลังๆมาเนี่ยตั้งแต่มีความรักที่ดีอะจะพูดกับคนอื่นเสมอว่า ขอให้ทุกคนได้เจอความรักที่ดีจริงๆเหอะอยากให้รู้
เออ
เออ
ว่าว่ามันเป็นยังไงมันมันมีความสุขแล้วมันก็ มันมีผลต่อการใช้ชีวิตมากๆเลยอะเอออยากให้ทุกคนได้เจอความรักที่ดีแค่นี้แหละ
เออ ลิ้นหน้าที่พ่อบ้านให้หน่อยได้ไหมว่าเขาทำอะไรให้บ้าง
เออ
ล้างจานอย่างนี้มีไหม
หนึ่งสองสามสี่
เขาทำได้หมดล้างจานเขาก็ทำได้ล้างจานก็เคยมาล้างแล้วที่บ้าน
เออ อ่า เออ
อ่ะจัดกระเป๋า
อาจัดกระเป๋า
ซักผ้าล้างจาน
เป่าผมให้เรา
เป่า
เป่า
เป่าผมให้คุณ
ผม
ผม
แม่ <laughs> เป่าผมให้หมายถึงว่า
ทำกับข้าวไหม
เอาข้าวมีบ้าง
กับข้าวข้าวนี่ยังไม่เห็น
เออ
ยังไม่เห็นอาจจะทำไม่ได้หรือเปล่าเดี๋ยวรอชม
เออ
หรือว่าต้องเป็นหน้าที่เรา
ทำอาจจะไม่ได้เหมือนกัน <laughs> เราเป็นสาว
<laughs>
working woman อะเนาะ เออค่ะ
เออ
อันนี้คือเขาบอกว่าเขามีความสุขที่ได้ดูแลเราอย่างนี้หรือเปล่า
ประมาณนั้น ใช่แต่มันก็เป็นความสุขของเขาจริงๆบางทีเราพยายามจะบอกว่าจริงๆตั้งแต่เกิดมาอายุสามสิบสี่ทำเองมาตลอดเลยนะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ต่อให้เรามีแฟนเรารู้สึกว่าเราเป็นคนชอบทำอะไรเองอะไรเงี้ยแต่ว่ามีเนี่ยแหละมีคนนี้เนี่ยแหละพยายามแย่งทำทุกอย่างเลย
อยากรักษาไว้ตลอดชีวิตเลยไหมคะคนนี้
เออ
ก็ถ้าเขาอยากอยู่กับเราไปตลอดชีวิตก็ยินดีค่ะ
อ้า
เออ
เรียกว่าเป็นวาสนาเราได้ไหมวาสนาปางเซริปาง
วาสนาเดดี้ปาง
เออ
พัฒนาลิปาง
วาสนาเลดี้ปางที่มีโอบีทีหรอคะ
เออ
พอ
พอยังอ่ะ ไปไปไป
ถามได้เลย
ไปไปกินกินไปปาร์ตี้ไป
แล้วก็ตอบเลย
เริ่มไม่ไหวแล้วอ่ะปาง
ไปไป
เราก็ให้เขาเป็นที่สุดของใจเหมือนกันนะตอนนี้ใช่ไหม
เออ จริงๆ
ก็
ไอมีม
เป็นที่สุดของใจหนู
โอ้
เออเคยบอกแบบนี้กับเขาเลยไหมแบบบอกแบบด้วย
ย เออ
ต่อหน้าด้วยตัวเอง
ไม่หนูหนูตอเขาทุกวันเลย
บอกเขาทุกวัน
คิดถึงฉันไหมรักฉันไหมฉันสวยไหมถามทุกวัน
โอ้ย
เรื่องจริง <laughs> เรื่องจริงไม่ใช่ไปถามเขาดิ
ไม่ก็
มีรสชาติอื่นบ้างไหมมันมีหวานอย่างเดียวเลย
อบจะ
เออมันหวานอย่างเดียวเนี่ย
ชีวิตคู่เราอ่ะ
ตั้งแต่คบกันมายังไม่เคยทะเลาะกันเลยอ่ะตลก
มีเลยมั้งไหม
โอ้
มาก
เอาเถอะ
เอาดี
โอ้
กี่ปีแล้วนะ
ประมาณปีนิดๆค่ะ
เหรอคะหรือว่าพอจะทะเลาะปุ๊บแล้วเราก็ถอยก่อนหรืออะไรยังไง
มัน turn เขาก็จะมีความ turn หรือบางทีเราก็รู้สึกว่าเราเราอยากเก็บการทะเลาะกันครั้งแรกของคู่เราไว้เรื่องอื่นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อซึ่งตอนนี้ปีกว่ายังไม่มีการทะเลาะ
เออ
ยังไม่มี
เกิดขึ้นเลย
ปะปางคิดว่าเรื่องไหนที่จะทำให้เราทะเลาะกันได้
ยังไม่มีเลยค่ะ
ประเดิมเรื่องแรก
ประเดิมเรื่องแรกเหรอคะ
คิดว่า จะเป็นเรื่องอะไร
เขาอาจจะทนหนูไม่ไหวเลยนะคะ
ทนไม่ไหวยังไงเห็นเขาทนได้ทุกอย่างเลยนะเออ
เออ
เออไม่แน่ไงพอผ่านไปปีกว่า อาจจะมีจุดที่อยู่จนกว่าจะทนไม่ไหวแล้วเหมือนกัน เพลงนี้อาจจะใช้ได้กับเขา
เออตามเพลงอะ
อ่า
นะคะ
อ่าอ่า
ต้องรอติดตามค่ะ
เออ
เออ
อาจจะเป็นเขาที่ถูน้ำแข็ง
อ่ะฝากติดตามเพลง
อาจจะเป็นเขาที่ถือน้ำแข็งลงตา
เออ
เออโอเครู้
พี่
เออ
แล้วฝากผลงานเพลงลูกฝากเพลงนี้เลยฟังกันเยอะ
เออ
ฝากเพลงอยู่จนกว่าจะทนไม่ไหวด้วยนะคะ ของปรางเป็นซิงเกิลแรกกับทางค่าย Love Is ค่ะปรางชอบเพลงนี้แล้วก็รักเพลงนี้มากๆ หวังว่าใครหลายๆคนที่กำลังตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่ สับสนเจ็บปวดแล้วก็ ไม่รู้จะไปทางไหน ลองฟังเพลงนี้ดูค่ะ
ๆอ่า
ปรางหวังว่าเพลงนี้จะ บอกทุกคนว่าปรางเข้าใจทุกคนแล้วก็อยู่เป็นเพื่อนกับทุกคนเหมือนกัน ไม่ต้องรีบร้อนอะไร ถ้าเรายังไม่พร้อมที่จะออกจากความสัมพันธ์นั้นนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่พร้อมก็ขอให้ทุกคนกลับมารักตัวเองอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ขอให้ทุกคนพบเจอกับความรักที่ดีค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
อย่าเพิ่งรีบกลับนะ ปาร์ตี้กันก่อนนะ